Hilux RevoD มีดีอะไรดียังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ มาแล้วก็ไป สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมครับ อาจารย์กุ้งโตโยต้าชุมพรครับ คลิปวันนี้จะมาพูดถึงรถรุ่นหนึ่ง นั่นคือ Hilux RevoD D คืออะไร D คือ Double Cab หรือรถ สี่ ประตูนั่นเอง วันนี้ผมยืนอยู่กับรถ Hilux Revo Rocco No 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 ไม่ใช่ครับ นั่นคือ Hilux Revo สองจุดสี่ Mid Auto กับราคา เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีดำ และสีน้ำเงิน Hilux Revo D มีดีอยู่ ห้า อย่าง ดีที่ หนึ่ง คือการออกแบบ เริ่มต้นที่เรื่องของการออกแบบใหม่แบบสไตล์ Mini Rocco เริ่มต้นตั้งแต่ในส่วนของโคมไฟหน้าที่เป็นแบบ Bi-Beam แอล อี ดี อันประกอบไปด้วยไฟสูงและไฟต่ำในหลอดเดียวกัน ยังมาพร้อมกับไฟ daytime แบบ Light Guiding ให้แสงสว่างที่สามารถขับขี่ในยามเดินทางได้อย่างปลอดภัย นอกเหนือจากนี้ครับยังมีดีไซน์ในส่วนของกระจังหน้าใหม่ ที่ออกแบบมาที่เป็นสไตล์เหมือนกับ Rocco ด้านหน้ากระจังหน้าออกแบบดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ พร้อมด้วยลักษณะของกระจังหน้าที่เปลี่ยนไปจากรุ่นก่อน มีส่วนของแถบโครเมียมที่ให้ความสวยงามและความหรูหราอย่างลงตัว นอกเหนือจากนั้นครับด้านล่างยังมีเป็นพร้อมเทาเมทัลลิก ความรู้สึกว่ามันดูเข้ากับกระจังหน้า และนอกเหนือจากนั้นครับในส่วนของโป่งล้อโป่งล้อมีการออกแบบใหม่ ให้มีดีไซน์ที่เหมือนกับนัว Rocco พร้อมแถบสีเมทัลลิก ให้ความสวยงามมองจากด้านหน้าหรือด้านข้างก็สวยและหล่ออย่างลงตัว ในส่วนด้านข้างกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นเมื่อยามต้องมีการเลี้ยวนะครับนอกเหนือจากนั้นครับในส่วนของมือเปิดมือจับประตูยังเป็นแบบ grip tie ซึ่งสะดวกจับและเปิดปิดง่าย บันไดข้างสีดำให้ความรู้สึกกลมกลืนกับตัวรถ และดูมีความเป็นสปอร์ตและดุดันมากยิ่งขึ้น จุดเด่นในส่วนของรุ่นนี้ก็คือในส่วนของครอบไฟตัดหมอกหน้าที่ออกแบบมาเหมือนกับ Rocco นั่นคือเป็นตัวเสริมที่ออกมาผสานกับตัวกันชนหน้า ในส่วนของครอบไฟตัดหมอกหน้าเป็นสีเมทัลลิก ไฟตัดหมอกหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ซึ่งให้แสงสว่างสีขาวทำให้การมองเห็นในระยะไกลทั้งการใช้งานที่มีฝนตกหนักและหมอกจัด เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนั้นในส่วนของกันชนด้านหน้ายังมีส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะในการช่วยจอดอีก สอง จุด สะดวกเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้น ในส่วนของด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายขนาดใหญ่แบบเลข สาม ซึ่งเป็นไฟ แอล อี ดี ในชุดไฟถอย ไฟเบรก รวมไฟเบรกดวงที่ สาม ซึ่งทำให้การมองเห็นสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในส่วนของมือเปิดฝาท้ายขนาดใหญ่สามารถเปิดได้สะดวกและใช้งานได้อย่างถนัดมือที่สำคัญครับในรถรุ่นนี้พื้นที่การใช้งานของกระบะยังคงมีมิติและความกว้างที่สามารถใช้งานในการบรรทุกได้เป็นอย่างดี ในส่วนของระบบความปลอดภัยนอกเหนือจากนั้นยังมีในส่วนของกล้องมองหลัง ซึ่งเป็นแบบ built-in อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้สะดวกปลอดภัย และที่สำคัญครับในส่วนกันชนด้านท้าย มีการออกแบบดีไซน์ของกันชนด้านท้ายแบบใหม่ นั่นคือมีสีเมทัลลิก พร้อมด้วยเซ็นเซอร์กะระยะการถอยอีก สี่ จุด ช่วยเพิ่มในความปลอดภัยในการถอยจอดได้ทุกครั้งในการใช้งาน ดีที่ สอง นั่นคือสมรรถนะในการขับขี่ที่ดี ในรถรุ่นนี้เราใช้เครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตร หรือ สองพันสี่ร้อย ซีซี แบบเครื่องยนต์ Common Rail นั่นคือในเครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับยังมีมาพร้อมกับ วี เอ็น Turbo คือเทอร์โบแปรผันและระบบ Intercooler ที่ช่วยลดความร้อนของอุณหภูมิ ไอ ดี ก่อนเข้าห้องเผาไหม้ ในส่วนของเครื่องยนต์มีมาพร้อมกับขุมกำลังที่เรายังคงไว้วางใจนั่นคือกำลังสูงสุดที่ได้จากเครื่องยนต์ตัวนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ให้การประหยัดน้ำมันที่ สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ที่สำคัญรองรับน้ำมันดีเซลสูงสุดถึง บี ยี่สิบ กับความจุถังน้ำมันอีก แปดสิบ ลิตร ซึ่งสามารถที่จะทำให้ท่านขับขี่ได้อย่างประหยัดที่ สาม นั่นคือในเรื่องของระบบช่วงล่างที่ดีมาพร้อมกับการที่มีช่วงล่างที่หนึบและแน่นกว่าเดิม ระบบรองรับด้านหน้าเป็นแบบปีกนกคู่คอยสปริงและเหล็กกันโคลง ให้การเข้าโค้งและการทรงตัวที่ดี มาพร้อมกับยางขนาดใหญ่ นั่นคือยางที่มากับตัวรถก็คือขนาด สอง หก ห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด และในส่วนชนิดของยางที่ใช้เราใช้ยางแบบ เอช ที หรือว่ายางแบบ High Terrain ซึ่งเหมาะกับการใช้งานกึ่งทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถนนทางเรียบ หรือทางลำบากและขรุขระที่สำคัญครับในรถรุ่นนี้ระบบรองรับด้านหลังยังคงไว้วางใจกับช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแบบแหนบซ้อน ซึ่งในรถรุ่นนี้แหนบซ้อนที่เราใช้นะครับเป็นระบบช่วงล่างแบบ Superflex Suspension ซึ่งจากเดิมเราเคยใช้แหนบจำนวน ห้า แผ่น แต่ในรุ่นนี้มีการลดจำนวนแหนบลดลงจาก ห้า เหลือ สาม ในส่วนของระบบรองรับด้านหลังยังคงใช้แบบโช้คแบบทะแยงมุมกัน ซึ่งจะทำให้การทรงตัวและใช้ในการบรรทุกงานหนักได้เป็นอย่างดี เหล็กที่ใช้เป็นเหล็กแบบ High Tensile Strength Steel Sheet เป็นเหล็กที่มีความเหนียวและสามารถรองรับการบรรทุกได้เป็นอย่างดีเยี่ยม และในส่วนของระบบเบรก ระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรก เป็นแบบจานเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ด้านหลังยังคงไว้วางใจกับระบบเบรกที่เป็นแบบดรัมเบรก ให้ความเบรกที่นุ่มนวลและหยุดได้ดังใจ ดีที่สี่ ระบบอำนวยความสะดวกสบายและพื้นที่ภายในห้องโดยสาร ในรถรุ่นนี้แม้จะเป็นรถที่เป็นรถที่มีความสูง เพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นรถกระบะแบบยกสูงหรือ Prerunner แต่การขึ้นลงรถรุ่นนี้ค่อนข้างจะทำได้ง่ายและสะดวกนั่นคือการขึ้นลงมีมือจับ ส่วนต่อมาก็คือพื้นที่บริเวณตอนหลังนะครับ พื้นที่บริเวณตอนหลังก็ในส่วนของวัสดุหุ้มเบาะเป็นแบบเบาะหนังสีดำซึ่งง่ายในการดูแลทำความสะอาด พื้นที่ด้านบนศีรษะก็มีเหลือพอที่จะนั่งได้อย่างสบาย นอกเหนือจากนั้นครับพื้นที่ระยะห่างระหว่างขาและเบาะตอนหน้าของคนขับ ก็ยังมีพื้นที่ในการวางขาได้อย่างสะดวก และที่สำคัญครับรถรุ่นนี้ยังสามารถปรับพับเบาะแยกแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ ในส่วนของความปลอดภัยตามมาตรฐานในการใช้งานของการติดต่อติดตั้งเบาะนั่งเด็กหรือว่า ไอโซฟิก ก็มีมาให้ทั้งสองตอนนะครับทั้งสองทั้งสองด้านก็คือด้านฝั่งด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะครับตามสัญลักษณ์ที่มีติดมาให้นะครับในเรื่องของการพับเบาะสามารถใช้งานในการพับเบาะได้ง่ายครับเพียงดึงสลักซึ่งอยู่ใต้เบาะนะครับอันนี้คือการพับพื้นที่จำนวน สี่สิบ นะครับวิธีการใช้งานหลังจากที่ยกเบาะขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะแขวนกับหมอนรองศีรษะได้เลยนะครับการพับเบาะจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการวางของ ซึ่งในการใช้งานในการเดินทางหากมีของหรือมีสัมภาระที่ไม่ต้องการให้ถูกลม หรือไม่ต้องการให้โดนฝน ก็เหมาะสำหรับการปรับพื้นที่ในการใช้งาน ในส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการเลือกพับตำแหน่ง หกสิบ ซึ่งพื้นที่การใช้งานก็จะมีมากกว่าในกรณีหากท่านนั่งคนเดียว หรือโดยสารคนเดียวในตอนหลังนะครับ การแขวนเบาะก็ง่ายๆเช่นเดียวกันกับด้านนู้นเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ นี่คือในส่วนของพื้นที่ด้านหลังยังไม่พอนะครับ เรายังมีตำแหน่งเล็กๆน้อยๆเพื่อใช้ในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นตะขอสำหรับใช้ในการเกี่ยวของมือจับของผู้โดยสารทั้งสองด้าน และนอกเหนือนี้นี่ครับยังมีในส่วนของ ตำแหน่งด้านหลังเบาะนั่งทั้งสองตัวนะครับ มีตะขอสำหรับเกี่ยวของน้ำหนักรองรับได้สูงสุดถึง สี่ กิโลกรัมคงอยู่ต่อกับเรื่องที่สี่ นั่นคือเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายและความกว้างภายในห้องโดยสารนะครับ เบาะนั่งด้านคนขับ เช่นเดียวกันครับ คู่หน้าทั้งห้องโดยสารเป็นเบาะหนังทั้งหมด และในความพิเศษในรุ่นนี้ครับ เบาะนั่งของคนขับสามารถปรับทิศทางได้ถึง แปด ทิศทางด้วยกันนะครับ ส่วนต่อมาก็คือในเรื่องของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยรุ่นนี้นะครับสามารถที่จะปรับระดับได้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งทิศทางด้วยกัน นั่นคือตำแหน่งนะครับของการปรับสูงต่ำ นะครับ และก็ใกล้ไกล นั่นคือสี่ตำแหน่ง สามารถเลือกปรับตำแหน่งที่ ปลอดภัยและควบคุมรถได้ง่ายที่สุดนะครับ รถรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบควบคุมพวงมาลัยแบบ วี เอฟ ซี นะครับ ซึ่งช่วยในการควบคุมการขับขี่ โดยการปรับเทคโนโลยีอันนี้คือ วี เอฟ ซี เมื่อเราขับรถด้วยความเร็วสูง พวงมาลัยก็จะหน่วงให้พวงมาลัยมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น เมื่อเราใช้ความเร็วต่ำพวงมาลัยก็จะมีการปรับ ให้พวงมาลัยเบามือ สามารถขับควบคุมง่ายได้ทั้งหญิงและชายเลยครับ ในส่วนของหน้าต่างกระจกเป็นแบบไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ซึ่งเป็นแบบไฟฟ้าหน้าต่างสี่บาน และที่สำคัญครับในส่วนของหน้าต่างด้านคนขับ ยังมีมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนั่นคือระบบป้องกันการหนีบหรือ Jam Protection นะครับ ซึ่งมีให้เฉพาะเฉพาะด้านคนขับเท่านั้นนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ยังเป็นพวงมาลัยที่สามารถควบคุมการใช้งานแบบ Multi Function ซึ่งจะแสดงข้อมูลแบบ ที เอฟ ที เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว ในรถรุ่นนี้ยังมีระบบไฟหน้าที่แบบเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมระบบ Follow Me Home ช่วยหน่วงแสงสว่างไว้เวลาเดินทางเข้าบ้านอีก สามสิบ วินาที หน้าจอเครื่องเสียงเป็นหน้าจอที่เป็นแบบ หน้าจอระบบสัมผัส ขนาด แปด นิ้วมาพร้อมระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อ Bluetooth และรองรับการเชื่อมต่อช่องต่อ ยู เอส บี นอกเหนือจากเครื่องเสียงที่เป็นแบบหน้าจอสัมผัสแล้วนะครับ ในรถรุ่นนี้ในส่วนของอีกจุดหนึ่งที่ผมยังคงชื่นชอบอยู่นั่นคือกล่องเก็บของด้านบน นอกเหนือจะใช้ในการเก็บของแล้ว ยังเป็น cool box ก็คือเป็นกล่องรักษาอุณหภูมิความเย็น โดยใช้อุณหภูมิจากเครื่องปรับอากาศไปช่วยรักษาอุณหภูมิความเย็น ระบบเกียร์เป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ ซึ่งเป็นแบบ หก สปีด พร้อม Sequential Shift นั่นคือสามารถเล่นแบบกึ่งเกียร์ธรรมดาได้ และที่สำคัญครับ ยังมีมาพร้อมกับโหมดการขับขี่อีก สอง โหมด นั่นคือ Eco และ Power Mode ผ่านมาแล้วหมด สี่ ดีด้วยกันครับ และ ดีสุดท้ายนั่นคือ ดีที่ ห้า นั่นคือระบบความปลอดภัยนะครับ ในรถรุ่นนี้ระบบความปลอดภัยมีกันมาแบบจัดเต็มเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนระบบโครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ ที่ช่วยคงสภาพของห้องโดยสารเมื่อเกิดการชน พร้อมกับด้านข้างมี Side Impact Beam หรือคานกระแทกนิรภัยด้านข้าง ในส่วนของถุงลมเสริมความปลอดภัยในรถรุ่นนี้จะมีมาด้วยกันทั้งหมด สาม จุดด้วยกัน นั่นคือบริเวณที่บริเวณคอนโซลด้านหน้าซ้ายที่พวงมาลัยและที่เข่าเป็นจุดที่ สาม เบาะนั่งด้านคนขับและผู้โดยสารมีมาพร้อมระบบความปลอดภัยนั่นคือเบาะนั่งแบบวิวกรณีเกิดการชนจากด้านหลัง เบาะนั่งจะช่วยรองรับการปวดหรือการบาดเจ็บที่บริเวณลำคอ นอกเหนือจากนี้ครับพวงมาลัย แกนพวงมาลัยยังเป็นแบบยุบตัวได้เมื่อเกิดการชน แป้นเบรกแบบยุบตัวได้เมื่อเกิดการชน มีระบบวาล์วตัดน้ำมันอัตโนมัติกรณีรถเกิดการพลิกคว่ำเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเกิดไฟไหม้หรืออุบัติเหตุนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับระบบอื่นๆยังมีมาพร้อมไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส ระบบป้องกันล้อล็อก ระบบ อี บี ดี กระจายแรงเบรก ระบบ บี เอ เสริมแรงเบรกให้รถมีระยะเบรกที่สั้นลง ระบบ วี เอส ซี ระบบช่วยในการควบคุมในการเข้าโค้ง หรือการทรงตัวเมื่อเข้าโค้งนะครับ ระบบ ที อาร์ ซี ระบบป้องกันล้อลื่นหมุนฟรี เพื่อป้องกันการออกตัวแบบล้อลื่นหมุนฟรี ระบบ ที เอส ซี Sway Control คือระบบที่ช่วยควบคุมส่วนของท้ายรถหรือส่วนพ่วงท้ายรถ กรณีที่เกิดลมกระแทกหรือมีการลากจูงของตัวรถ นอกเหนือจากนั้นครับยังมีระบบ เอช เอ ซี Hill Start Assist Control ระบบช่วยในการขึ้นทางชัน ช่วยหน่วงการเบรกในการจอดระหว่างขึ้นทางชัน ให้ท่านสามารถควบคุมการเคลื่อนตัวของรถได้ต่อหลังจากปล่อยเท้าจากแป้นเบรก และนี่คือแค่ส่วนหนึ่งของระบบความปลอดภัยที่มี และทั้งหมดนี้คือ ห้า ดี ใน Hilux RevoD อย่างที่ผมได้เกริ่นตั้งแต่ต้นนะครับว่า Hilux RevoD มีดีอะไรบ้าง ดีทั้ง ห้า ดี ดีที่หนึ่งครับ ก็คือในเรื่องของดีไซน์การออกแบบที่สวยงาม และสปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้น ดีที่สองก็คือในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่และการใช้งาน สาม ครับ ดีในเรื่องของช่วงล่างที่ดีที่มีการทรงตัวที่ดีขึ้น ดีที่สี่ นั่นคือในเรื่องของระบบอำนวยความสะดวกสบายและความกว้างขวางภายในห้องโดยสาร และดีสุดท้ายนั่นคือระบบความปลอดภัยที่มากันอย่างแบบจัดเต็มกับรถคันนี้ครับ Hilux Revo สองจุดสี่ Mid เกียร์อัตโนมัติ ในราคา เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ข้อมูลดีๆกับอาจารย์กุ้งโตโยต้าชุมพรวันนี้ อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่กดเข้ามาดูคลิปแล้วชอบใจถูกใจ อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กด Subscribe และที่สำคัญครับ หากอยากที่จะให้ผมได้มารีวิวถึงเทคโนโลยีหรือรถรุ่นไหนของ Toyota สามารถพิมพ์กันคอมเมนต์กันได้รวมครับฝากอีกช่องทางสำหรับนอกเหนือจากใน YouTube อาจารย์กุ้งโตโยต้าชุมพรแล้วนะครับ ช่องทางกับ Facebook กุ้งภูริโตโยต้าชุมพรนะครับ ในครั้งหน้าผมจะนำข้อมูลความรู้ดีๆ เกี่ยวกับรถ Toyota หรือเทคโนโลยี Toyota อะไรมาพูดถึงกัน โปรดติดตามนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ